ตอนนี้นะทุกคนนะก็เราก็จะมา โซน พัทยาเหนือนาเกลือนะแต่จะเป็น นี่ก็จะเป็นโซนของหาดลับนะ ตอนนี้มันก็จะมีคาเฟ่อยู่ มีคาเฟ่หาดลับ ใช่ไหมครับ ตรงโน้นก็จะเป็นโซนของพัทยานะแหลมบริไฮดูบรรยากาศ ทุกคนนี่ ดูบรรยากาศไปสวยๆงามๆ กับหิน นี่ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น โซนของ ทุกคน เราจะลงไปตรงนี้นะ นี่นะ ลงยากเลย โอ้โหหัวทิ่มแน่ว่ะ หัวทิ่มแน่เลย หาดสะอาดมากเลยนะทุกคนนะ Good morning นี่ก็จะเป็น ทุกคนทุกคนทุกคน ภาพยังเป็นยังไงอยู่เนาะ สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุก user เลย วันนี้เราจะ <coughs> เอาไปลงแอปแดงทุกคนฝากติดตามแอปแดงกันด้วยนะ แอปแดงเข้าไปในโปรไฟล์ เข้าไปโปรไฟล์จะเห็นแอปแดงเราเลย เข้าไปฝากกดติดตามแอปแดงหน่อย ตอนนี้มีผู้ติดตาม 98 คนแล้ว อ๋อ ร้องรักโอ้คนมาตกหมึก ภาพชัด แจ๋วครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ <coughs> หาดลับนะ <coughs> นี่บรรยากาศของหาดลับ <coughs> แต่แนะนำอย่ามากลางคืนนะ หาดนี้ แนะนำอย่ามากลางคืน สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุก user เลย กลางคืนมันอันตราย นี่บรรยากาศก็จะ มาประมาณนี้นะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะ มีอาหารตามสั่งแล้วด้วย น้ำมันลงเลย <coughs> ที่ไหนครับหาดลับ นาเกลือซอย18นะ ตัวนี้ก็จะเป็นนาเกลือซอย18หาดลับนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ให้ดูบรรยากาศโขดหินนะ ไม่ใช่โขดหินต้นไม้นะต้นไม้เนี่ย บรรยากาศจะสวยมากเลย นี่ก็จะมี บรรยากาศให้ทุกคน อุ้ยหมึกกระดองหมึกกระดอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะได้เยอะไหมเมื่อคืน ได้เยอะอยู่นะ ได้สองนะจะบอกให้ได้สองตัวนะไม่ใช่2 โลนะ <laughs> ตรงนี้ก็จะบรรยากาศโขดหินสวยๆงามๆนะครับทุกคนมีตึกด้วยตึกสวยๆ ตัวนั้นตึก อะไรอุ๊ยไม่ เกือบหลังพัง โอ้ทุกคน บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นหาดลับนาเกลือ เราต้องใส่เพลงอะไรดีอะ เดี๋ยว นี่นะทุกคน บรรยากาศมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ พาไปดูซาซิมินี่มา ตรงนี้ก็จะเป็นหาดลับนะ ไปทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น ซาซิมิ ซาซิมิ <coughs> หมึกช็อตซาซิมิ ไปด้วย ไปด้วยหุ้ย เหยื่อเหมาะเลย
โอ้ เยอะแยะหมดที่ขน
ใช่ไหม
โอ้บานเลยตอมไฟ
เอาอวนลากได้ไหม
อวนลาก ได้ดิ ทอดแหเอา
ทอดแหเอาเลยใช่ไหม นี่ทุกคนจะเป็นซาซิมิ หมึกช็อต ตรงนี้ก็จะเป็น กำลังหม่ำเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ทุกคน
เจอนี่อะไรที่ก็
ปูหอยจอบ
เนี่ยเขาถ่ายจะ นานๆที่จะหลงมาทางนี้
นานๆจะหลงมาฮะ อุ้ยอุ้ย นี่นะครับ มาดูอยู่ในทะเล ยิ่งจะอยู่ถ้าสดกว่านี้ก็นอนโน่นนะโดดลงไปกินกลางทะเลเลยนะ ถ้าจะกินสดกว่านี้ คนรอคิวเยอะมากเลยหมึกช็อตนะทุกคนนะ ว้าวว้าว ตัวนี้จะเป็น โอ้หอยจอบไปเรื่อยๆก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็น หอยตัวใหญ่ใช่นี่ทุกคน ก็จะเป็น โอ้ทุกคนน่ากินมากเลยนะเนี่ยทุกคนดู ดูดิ เดี๋ยวแป๊บ นี่ สวัสดีทุกคน เราต้องไปเริ่มต้นใหม่ทุกคน ของอร่อยมากเลย เราเคยกินแล้วนะร้านนี้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอ